เล่นกับแมว
เอาเล่นเล่นเลย
นี่นี่มาเนี่ยเร็ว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 ไล่จับหนูไล่จับหนูเร็วมาเนี่ยเร็วเร็วอืม โอ้โหโอ้โหเก่งเว้ยเก่ง
เก่งจริงเก่งจริง
เก่ง ซ้ายขวาซ้ายขวา
ตาก็ลอกแรกลอกแรกอะซ้ายขวาซ้ายขวาตาลอกแรกลอกแรก
โอ้สนุกดีเล่นกับ
ตาลอกแรกลอกแรก
กับลูกซ้ายขวาซ้ายขวา โอ้
ไอ้ตัวอีกตัวอีกตัวอีกตัว
นู่นโอ้ โหโอ้คล่องไว้
ว่าไงตัว เออลอกอีกตัวลอกอีกตัว
เร็วเร็ว เร็วเร็วอ่ะตัวดำมาตัวดำมาตัวดำมาฮะตัวดำมาอ่ะวนวนรอบลูกวนรอบวนรอบ ซ้ายขวา ซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้โหฝึกลูกแมวนะครับไล่จับหนูไล่จับหนูมาเร็ววนวนวน วน โอ้โห ยุงหลังหนูหนูกัดหางแล้วหนูกัดหาง หนูหนูกัดหางหนูแล้ว หนูกัดหาง
เอาไปได้แล้วกัปตันขำขำ
หนูกัดหาง เอาเล่นไล่ เอา ตุ๊บตุ๊บตุ๊บโอ้โหโอ้โหเก่งเลยคล่องตัวดี เล่นวันที่สองนี่คล่องมากเลยเนาะ
หมดแล้วมั้งเนี่ยหมดแล้วยังเออยังเดินอยู่
ตุ๊บตุ๊บ อ๋อ
พอแล้วปิดเลย
นั่นเลย โอเค